สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศเกมที่
Okay.
2 OKJdum สนับสนุนโดย Line @bitclub168 ลุ้นมันมั่นใจได้ทุกเวลาที่ @bitclub168 ตี 2ตรงนะพวกแกนะหมาป่าแห่งกรุงโรมนะโรม่าจะเล่นในโอลิมปิโกสตาดิโอเนี่ยเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะจ๊ะโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ชนะ1เสมอ3แพ้1นะส่วนเลสเตอร์ของแบรนแดนโรเจอร์เสมอ3แพ้2ไม่ชนะใครเลยจาก5นัดหลังสุดนัดแรกที่เจอกันที่ King Power เสมอกันมา1-1วันนี้มาเยือนที่อิตาลีไว้สำหรับเลสเตอร์นะดูเจ้าถิ่นโรม่านะจ๊ะโชเซ่มูรินโญ่วันนี้น่าจะจัดตัวหลักใส่เต็มแน่นอนประตูเป็นลุยปาติซิโอเนาะแนวรับก็พวกคริสมอลลิงโรเช่ อีบันเยสพวกนี้เนาะตรงกลางเฮดิมาคิทยานแบรนด์คริสตันเต้ลอเรนโซเปเยกรีนีอะไรแบบนี้ข้างบนใช้นิโคโลซานิโอโลกับแทมมี่แอบราฮัมนะจ๊ะ
Okay.
ส่วนเลสเตอร์ของบีรอตเนี่ยประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลเกมรับก็พวกริคาโดเปเรราติโมธีกาสตานนะจอห์นนี่เอเวนส์แล้วก็ทางด้านของเวสลีย์โฟฟาน่าตรงกลางมีเจมส์แมดิสันยูริติเลมันส์และก็ฮาวิบานส์ข้างบนเป็นอโยเซเปเรสเคเลชีอิเฮียนาโชและเจมี่วาร์ดี้นะจ๊ะคู่นี้โรม่าบังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคเลยฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าโรม่าเสมอใน90นาทีพังกันทั้งแถบซึ่งจะดำดูแล้ว โรม่าเล่นในบ้านอ่ะแล้วมูรินโญ่มันต้องเอาจริงมันโรคจิตด้วยยิ่งพอเกมรอบลึกๆรอบรองรอบอะไรแบบนี้เน้นเป็นพิเศษเลสเตอร์อาจจะเป็นรองในวันนี้จะดำมองว่าโรม่าทำได้เว้ย1ประตูเพียงพอและเพราะฉะนั้นวันนี้ AS โรม่าโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะกดไลค์ตั้ง See First แล้วก็ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่ OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยกันละกันนะใน TikTok ถ่ายๆกันอยู่เนี่ยกด follow ฉันด้วยนะเจ๊ดำ Official และอย่าหอยหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกค่ำคืนนะจ๊ะ OKJdum มาใหม่พรุ่งนี้สวัสดีจ้า